เฮ้ยโอ้มึงเปิดเพลงเหี้ยอะไรของมึงนี่เสียงดังขนาดนี้เนี่ยฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจะเฮ้ยอะไรเพลงมึงเบาหน่อยไม่ได้ไง
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรกูน่ะ
ไอ้ต้องมึงเปิดเพลงเสียงดังหน้าบ้านกูเนี่ยกูนอนไม่ได้เนี่ย
เสียงดังนอนไม่ได้ไอ้สัส
เออ
นอนไม่ได้หรือมึงเมื่อวานปากดีกับกูไหม
เอาไอ้เหี้ยมึงเปิดเพลงเสียงดังขนาดนี้
เอ้าหนูเมื่อวานกูอยู่บ้านกูมึงบอกเปิดเสียงดังวันนี้กูมาบ้านเลยไอ้หยาบเป็นไงดังป่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไป เพลงกูไม่ค่อยพอมึงหัดฟังนี่
กูไม่รู้ กูไม่รู้จะพูดไงกับมึงนี่นี่เฮ้ยคนอย่างมึงนี่พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องไงวะ
ก็ไม่ต้องพูด มึงก็ไม่ต้องพูดดิ
ไอ้เหี้ยแล้วเพลงมึงดังอะ
อ้าวเมื่อวานกูเปิดตรงนู้นมึงก็บอกว่าดังกูมาเปิดตรงบ้านมึงมึงก็บอกว่าดังมึงให้กูทำไงวะ
มึงก็ไปเปิดบ้านมึงสิไป
อ้าวมึงกลัวดังมึงก็หัดฟังเด็กเพลงกูพอให้ตายไป วัยรุ่นหน่อยวัยรุ่นหน่อยน้องฮิปฮอปอะฮิปฮอปอะ
เฮ้ย
B and R B
เฮ้ย แจ้งตำรวจดิ
แจ้งไหม ไอ้ควายไม่ต้องมาแจ้งหรอกตำรวจไม่ทำอะไรหรอกทำอะไรกูไม่ได้ ไอ้เหี้ยไปไปไปเอางี้ดีกว่า มึงว่ารถกูเสียงดังใช่ไหม เขาเสียงกูดัง เหรอ
ไอ้สัตว์เสียงมันกำลังดังด้วยเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย ไอ้สัตว์อย่าอย่าอย่าโดนตัวกู
ทำไม เดี๋ยวแม่มึงจะถอยไปดีไหม
กูไม่ต่อย
มึงจะถอยไหม
ถ้ามึงไม่อยากได้ยินเสียงเพลงกูดังๆใช่ป่ะหรือว่ามึงอยากได้ยินเสียงกูกับเมียมึงไอ้สัตว์
อะไรปากทำไมฮะทำไม ไปไอ้สัตว์ปากดีนักเหรอฮะ